อ๋อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บอกว่าน้ำห้องมาแรง
สุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ข้าวเที่ยงบ่นี่
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงคือได้ ส้มตำล่ะ
โอ้ยเข้าไปที่เมืองหนองคายมาไปเที่ยวเมืองหน้องคาย
โอ ฮอดแล้วบ่
โอ้ยฮอดแล้วครับออมยังวัดเมืองหนองคายเลย
บ่ นั่น <laughs> มาแล้วครับ <laughs>
ฮอดจังหวัดเมืองหนองคายเลยอ้อมเลย
โมโมบาย เฮ้ยจำติดตาม หนึ่งช่อง สุขใจอิสานบ้านนาเด้อนี่ เมื่ออาจารย์คมนะ อาจารย์คมนี่ถ่ายยูทูบไอ้มือ ช่องสุขใจอิสานบ้านนาเด้อ กดเข้าไปดูนี่
เรือ
ดูอาจารย์คมกินข้าว
บาทบาท
นี่โมโหบายโอ้จังไงเนี่ย
เออเป็นไงกันได้ปูบายกัน
ยังนะ แซ่บบ่
บ่
นะ
เสียคือเก่า
<laughs> เอาบ่เลย ฮะแอดจังได
แซ่บเหรอครับแซ่บคือเก่าแซ่บย่ำไหนย่ำนั่น
กินยามใด
แซ่บย่ำนั่น
โอ้ บ่ได้หา
แซ่บแซ่บทุกย่ำ
อันนี้มาอหยังนึ่ง
หาหัวนะ
ข้าวกินข้าวเหนียว มาฮอดนี่เรามากินข้าวเจ้าอีก <laughs> มันบ่แม่นเด้นี่ <laughs> อ่ะโอ้ย ส้มตำเนาะ
ข้าวเหนียวเขาว่าไรยืมหวดแถวเอาไปหนึ่งแถวนี้ก็ได้ดอก ฝากหนึ่งเนี่ยมือแน่วางสิ มาตามเอา
ส้มตำไก่ย่างเริ่มเลย ไก่เราหมดยัง
เหลืออยู่
โอ้ยลืมให้ซื้อกะทิมานะ
กระเหาะเรือ เรื่องไง
ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำพริก จิ้มสะเดา เฮ้ยยอดสะเดาเนาะ เดินไปดูยังตะเมาฝั่งนู้น เฮ้ย
กำลังดีเลยนะกำลังสวย
ทำ น้ำพริกกะทิไอ ไก่ย่างย่างเสร็จแล้วก็ตำเนาะ เหมือนเราทำ น้ำยาขนมจีนนั่นแหละ
บ่
เขาว่าให้น้ำจิ้มมาบอก
อืม
ไก่
บ่
พริกแพงบ่ โอ้อ่างมันหนักโอ้ย
วันนี้ได้ขนมมาด้วยเนาะ ได้ส้มได้ขนมนี่ได้ อันนี้ของฝากมาจากจังหวัดตราด มาไกลเลยนะครับ มาดูงาน แซ่บแซ่บ อะไรตามเอา
แซ่บคือเก่า พืชแต่ตัว ฮะ พืช คือเต
กระคันเครื่องเลยมันฟืด
มันยกคันครึ่ง
ตรงกราวเฮ้ยได้เนาะ
พืช
ไม่มีน้ำแกงเลย โอ้ละห้องได้เกินละห้องกระใจเนาะ แม่น่ะ รึงเลย
แต่ลองที่ตุ่มนี่ เล่น
ซุปนี่ เขาเอิ้นว่าซุปอะไรหยัง มะเขือ แซ่บแซ่บ
แซ่บคือเก่า
มื้อเที่ยง
อู้บอกมาตังกระเอง วีวี
มื้อเที่ยงบ่าย 2 โมง โอ้ ได้จับปลาเนาะปลาคอใหญ่ หลายโตเด้
เป็นรถแล้ว
แล้วกูจะวีเยืนวัง
ทำรถที่จ้าจ้า
ผมนู้
มีสิ
ไก่ โอ้ยนูเป็นจริงๆเนี่ย
ត្រាស់មកទី4ឆ្នាំរួច4ឆ្នាំមកទៅលោកទៅលោក
អឺស្រី โอ้ย บังซื้อร้านเจ้านะผม
จากโยซีเลย ซีเลยทมอยู่ คลายเดี๋ยวทมแต่ยืด ของนี้
อันนี้บ้านจำบ่
เฮ้ยดวง
ก็แต่เคลม
นี่นะ
เคลมกิโยโตเขามก
โอ้เลยสอนตาจะรวดอ่ะ
บ่มีเล่นเลย
เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าบ่มีเล่นบ่มีตม เพราะน้ำแห้งๆเลยนะ
ไม่แห้งแล้วทีนี้
มันตรงนี้
อีขุด บ้านละไห
ตัวนี้
เจ็บบ่ กระสอบหนึ่งนะ
โดนสะ ไปอะไร
โอ้มาดูก็ยุบทมเลยบอก ไปเอ้ยในกระท่อม
หืม
ไอ้ประหลาดนะผมไปเอาไป
แต่กระตะแดง
แต่กระปังเด้ง
นี่หอมแต่กระตะแดง
นี่ เรามาไผ่นะ
ไม่มันดังกันนะ น้ำไม่ไหลบ่ ปรุงปรุง
มือบอก
อ๋อบ่ทันตะเมาแล้ว จับช้อนผิด
บ่ทันแล้ว
ลาไปก่อนเด้อครับพี่น้อง
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ตะเมา
บ๊ายบายจุ๊บ
<laughs>
สูตรครับสูตรสูตร สูตรคือเก่า